เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวานะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม GTA San Andreas บนมือถือกันอีกแล้วนะผม mod ที่ผมจะมา รีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod ไฟเลี้ยวนะผม mod นี้ก็จะเป็น mod ไฟเลี้ยวเวอร์ชันใหม่นะผมก็จะเป็นของคุณ ริสกี้ อันเดียนยานะครับผมก็จะเป็นเขาก็จะเป็นชาวอินโดนีเซียนะผมก็ สามารถไปกดติดตามช่องเขาได้นะผมช่องเขาก็ได้ทำ mod มามากมายครับคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบทำ mod เจ๋งดีครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไม่ใช่เป็นคนทำ mod นะครับผมเพียงแต่ เอา mod ของชาวต่างชาติมาสอนต่อเท่านั้นเองนะครับเพื่อคนไม่เข้าใจนะ โอเคนะครับ ก็อย่างที่ทราบไปดีนะผมตอนนี้ช่องผมก็ได้ทำคลิปรีวิว mod กับคลิปสอนลงแยกกันต่างหากครับคลิปรีวิว mod เนี่ยผมก็จะลงใน YouTube ปกตินะครับผมส่วนคลิปสอนลงเนี่ย ผมก็จะลงในแฟนเพจ Facebook ช่องของผมนะครับถ้าถามว่าแยกกันลงทำไมก็ ผมมีปัญหาด้านสิทธิ์การสร้างรายได้บน YouTube นะครับก็คือคลิปมันติดเหลืองนั่นแหละก็คือเวลาผมรวมคลิปให้มาเป็นคลิปเดียวกันเนี่ยมันจะชอบมาติดเหลืองบน YouTube นะครับ ซึ่งผมเลยแก้ปัญหาโดยการแยกกันลงคลิปเลย โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ mod นี้ได้ที่ตรงช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความ คิดเห็นของคลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้เดี๋ยวผมก็จะแปะเป็นลิงก์วิดีโอสอนลง mod นี้เอาไว้ที่ตรงช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นลิงก์วิดีโอจากแฟนเพจ Facebook ช่องผมนะ โอเคนะครับก็มีข่าวมาแจ้งซินะครับผมมีข่าวมาแจ้งว่าไอแอปใครใช้แอปแตกไฟล์ ZArchiver เวอร์ชันปัจจุบันอยู่บ้างครับก็คือผมใช้แล้วผมเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันย้ายไฟล์ไม่ไปนะครับคือมันย้ายไปได้แต่แฟ้มส่วนไฟล์มันไม่ไปนะครับ ซึ่ง มันมีวิธีแก้อยู่ครับก็คือเราจะต้องแบบกลับไปใช้เวอร์ชันเก่านะครับก็คือผมแนะนำว่าถ้าเกิดใครใช้เวอร์ชันปัจจุบันอยู่ก็ให้แนะนำว่าถอนการติดตั้งเวอร์ชันปัจจุบัน ออกไปซะนะครับแล้วก็มาดาวน์โหลดเวอร์ชันเก่าแบบเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่ก็คือเวอร์ชัน 1.0.1.0.0 นะครับก็ผมก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดเอาไปที่ตรงช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้เช่นกันนะครับผม ก็โอเคนะถ้าเกิดใครประสบปัญหาก็ ถอยมาใช้เวอร์ชันเก่าแบบผมได้นะครับโอเคลิงก์ดาวน์โหลดก็จะอยู่ตรงช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้เช่นกันนะครับโอเคนะ ก็ก่อนอื่นเลยก็เสกรถมาสักหนึ่งคันนะครับ ข้อเสียของ mod นี้นะครับลืมบอกไว้ข้อเสียของ mod นี้ก็คือจะใช้ได้เฉพาะรถยนต์รถ สี่ล้อเท่านั้นนะครับ มอเตอร์ไซค์ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดมันเขามีอัปเดตในอนาคตอีกผมก็จะมาทำคลิปบอกนะครับแต่ตอนนี้เราใช้รถยนต์ไปก่อนนะครับ เปิดมาสักคันหนึ่งนะครับรถอะไรก็ได้ นี่เป็นรถยนต์นี่ ผมชอบคันนี้ว่าเอาคันนี้ก็ได้กัน <laughs> ขึ้นไปนั่งบนรถนะครับ โอเคนะวิธีการใช้นะครับวิธีการใช้งาน mod นี้นะ ทุกคนสังเกตว่ามันจะมีปุ่มลูกศรซ้ายขวาอยู่ข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับปุ่มนั้นก็คือปุ่มเปิดไฟเลี้ยวนั่นแหละ ถ้าอยากเปิดไฟเลี้ยวข้างขวาก็จิ้มไปที่ปุ่มลูกศรข้างขวานะครับ ครับก็จะเปิดไฟเลี้ยวอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ วิธีการปิดไฟเลี้ยวนะครับก็ วิธีการปิดไฟเลี้ยวขวาก็ให้เรากดจิ้มไปที่ลูกศร ไฟเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งครับก็จะเป็นการปิด ทีนี้เราอยากเปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็กดจิ้มไปที่ปุ่มลูกศร ชี้ไปข้างซ้ายนะครับ ครับอย่างนี้เลย ทำมาสวยอ่ะ โอเค ถ้าอยากปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็เหมือนเดิมครับกดไปที่จุดจิ้มไปที่ปุ่มลูกศรชี้ซ้ายนะ อย่างนี้ ทีนี้วิธีการเปิดไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินนั่นแหละแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ก็ให้เรากด ไปที่ปุ่มซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้ครับผมจะเปิดปุ่มขวาก่อนนะครับปั๊บอย่างเงี้ยทีนี้ก็ให้เรากดไปจิ้มไปที่ปุ่ม ลูกศรชี้ซ้ายอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับก็จะเป็นการเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ หรือไฟผ่าหมากนั่นเอง แบบนี้เลย ทีนี้วิธีปิดไฟฉุกเฉินหรือไฟผ่าหมากนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ จะกดข้างขวาหรือข้างซ้าย ก่อนก็ได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นการปิดไงถ้ากดครั้งนี้ ผมจะกดข้างขวาก่อนนะครับก็จะเป็นการปิดกดจิ้มไปที่ข้างขวาปั๊บอย่างเงี้ยก็จะปิดไฟข้างขวา ทีนี้กดข้างซ้ายนะกดข้างซ้ายปั๊บอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการปิด ข้างซ้ายครับอย่างเงี้ยเห็นไหมโอเคครับ มาเรามาลองงานกันเลย <laughs> โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ ผมจะเลี้ยวไปขวานะครับผม เปิดไฟเลี้ยวขวา <laughs> เห็นไหมครับ ชีวิตดูมีสีสันขึ้นเยอะเลยนะครับผมดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย <laughs> เมื่อมีไฟเลี้ยว รู้จักกฎจราจรกันบ้างไอ้พวกหนุ่มๆ ไปครับ โอ้ยขับช้าก็จะเลยพวกสูเนี่ย โอ้ยขอโทษครับ ไอ้พี่ตำรวจไปไหนตาม เปิดไฟเลี้ยวนะครับ <laughs> โอ้ย เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวานะ โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมสำหรับมอด ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว <laughs> แต่ก็น่าเสียดายครับว่ามันเปิดกับรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้อะไม่งั้นมันก็จะครบสูตรเลยแหละ โอเคครับ ก็เป็นประมาณนี้ก็ย้ำกันอีกสักรอบนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์ mod นี้ได้ที่ตรง ช่องคอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นของคลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ผมก็จะแปะเป็นลิงก์วิดีโอสอนลง mod นี้เอาไว้ที่ตรงช่อง คอมเมนต์หรือช่องแสดงความคิดเห็นคลิปนี้เช่นกันนะครับ โอเคครับผมก็คลิปรีวิว mod ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไปผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ